ตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกลางของสะพานขอมเป็นแสงสีเหลืองสวยงามสังเกตดูได้ครับว่า ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยในตอนเช้าแล้วเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยจะออกเป็นเหมือนกับจุดเหลืองๆจุดสุกสว่างสวยงามเห็นไหมครับว่าสะพานขอมนั้น ทำมุมตรงกับดวงอาทิตย์ในวันนั้นเดี๋ยวผมจะวาง GPS แล้วก็ลองถ่ายภาพ GPS เนี่ยไล่ขึ้นไปหาดวงอาทิตย์นะว่าจะเป็นยังไงทดลองดูครับ นี่ผมตั้ง GPS ไว้ที่115องศา
115
ครับก็115นี่หมายถึงมุมอาซิมุสก็คือ กวาดมาจากทางทิศเหนือเนี่ย115องศาดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะเห็นไหมครับว่า เราจะเห็นดวงอาทิตย์กวาดขึ้นไป ถ้าไปพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวของทุกจังหวัด เขาจะมีคำคำหนึ่งเขาบอกว่าต้องทำแลนด์มาร์ค หลายจังหวัดบอกว่าอยากจะมีแลนด์มาร์คเป็นรูปนั้นรูปนี้รูปนั้น
อืม อ๋อ
สกลนครก็เถียงกันมาหลายปีครับว่า
อืม
เราจะสร้างแลนด์มาร์คด้วยเงินงบประมาณเป็นร้อยล้านก็มีทำกันนี้
โอ้
แต่ของผมกับท่านบ่าวคำเลาะเนี่ยเราได้ค้นพบครับว่าบรรพชนเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ย ท่านเหล่านั้นได้สร้างแลนด์มาร์คไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วเป็นแลนด์มาร์คที่มีนัยสำคัญ
อืม
พิสูจน์ได้ในเชิงวิทยาศาสตร์
อืม
พิสูจน์ได้ในเชิงสังคมศาสตร์ผมจะไล่ให้ดูก่อนครับ
ครับ
วันสำคัญของดาราศาสตร์เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสากลเนี่ยเขามี4วัน
4วัน
ของไทยเนี่ยเพิ่มอีก1วันคือสงกรานต์
ครับผม
คราวนี้ผมจะไล่ให้ดูครับว่า วันที่โลกตั้งฉากกับดวงอาทิตย์กลางวันเท่ากับกลางคืนปีหนึ่งมี2ครั้งก็คือวสันตวิสุวัต
วสันตวิสุวัต
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Spring Equinox
สปริงอีควิน
ก็ตรงกับ 21 มีนาคม
อืมครับผม
เป็นฤดูใบไม้ผลิ
ครับผม
อีกวันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็คือศาสตร์วิสุวัต
ครับผม
เป็นฤดูใบไม้ร่วงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อืม
Fall Equinox
ครับผม
ตรงกับวันที่ 23 กันยายน
อืม
ในวันดังกล่าวเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นที่ทิศตะวันออกแท้
ตะวันออก
แล้วก็ตกที่ทิศตะวันตกแท้
ครับผม
ระหว่าง 90 องศากับ 270 องศา
อืม
เป็นเส้นตรงครับ
ครับผม
เรามีปราสาทสองหลังคือปราสาทภูเพกและปราสาทนารายณ์เจงเวง
ครับผม
ที่ หันหน้าแล้วก็หันหลังเนี่ยตรงกับปรากฏการณ์ดังกล่าว
ครับผม
อันนี้หมดไป2อันแล้วนะ
สองอย่างละ
คราวนี้ไปดู เรามีปราสาทเชิงชุมหรือตัวเมืองเป็นผังเมือง
ครับผม
กับพระธาตุดุมหรือปราสาทดุม
ครับ
ตรงเนี้ยตรงกับวันสงกรานต์ซึ่งเป็นปีใหม่ของคนไทย
อื มอืม
ถ้าทุกท่านเนี่ยไปที่ตรงนั้นตั้งแต่วันที่14ถึงวันที่16 เมษายน
ครับผมครับผม
ท่านจะเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยตรงกับหน้าปราสาทเชิงชุม
อืม
ตรงกับกึ่งกลางของบารายที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าสระพังทอง
ครับผม
ตรงกับกึ่งกลางของตัวเมืองสกลนคร
อืม
คราวนี้ มาดูที่สะพานขอมอีกครับ สะพานขอมก็เป็นอีกหนึ่งในโบราณสถานยุคขอมเรืองอำนาจ
ครับผม
สะพานขอม ในวันนี้เลยนะ
อืม
หันหน้าเข้าหาปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเหมายัน
เหมายันเหมายัน
ครับเหมายันคืออะไรเหมายันคือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่กลางคืนยาวที่สุดกลางวันนะสั้นที่สุดสังเกตดูครับเดี๋ยว5
อืม
โมงเย็นนี่มืดแล้ว
อ่าครับผม
ก็แสดงว่ากลางคืนนั้นยาว
อืม
แล้วกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นเนี่ย ปาเข้าไป 6:45 ถึงจะเห็นดวงอาทิตย์ก็แสดงว่ากลางคืนนั้นยาวถึง13ชั่วโมง
ครับผม ครับผม 13ชั่วโมง
กลางวันจะหดเหลือ11ชั่วโมง
อืมครับผม
ของจังหวัดสกลนครครับ
อืม
แล้วสะพานขอมเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเหมายัน ผมกล้าท้าพิสูจน์ว่าวันที่21มิถุนายน
ครับผม
ตรงกับครีสมายัน
ครับผม
เป็นวันที่กลางวันยาวที่สุดกลางคืนสั้นที่สุด
อืม ครับผม
ตรงข้ามกับเหมายัน
อ๋อ
ครีสมายันก็คือกลางวันเนี่ยจะยาวถึง13ชั่วโมง
อืมครับผม
กลางคืนก็จะสั้นทั้งนั้น ทุ่มหนึ่งเนี่ยท่านยังเห็นดวงอาทิตย์อยู่
อือฮึครับผม
ฉะนั้น ทุกโบราณสถาน ยุคขอมเรืองอำนาจ
ครับผม
มีปรากฏการณ์สำคัญทางดาราศาสตร์ครบถ้วนแล้ว
ครับผม
เห็นไหมครับเราไม่ต้องไปสร้าง
เราไม่ต้องลงทุน <laughs> ไม่ต้อง
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเพียงแต่ท่านไป เซลฟี่ไปถ่ายภาพอย่างทุกวันนี้นะถ้าท่านจะรับพลังปีใหม่หลังจากเขาดาวแล้ว
ครับผม ครับผม
วันที่1มกราคม
1 มกรา
ผมกล้าท้าครับถ้าท่านไปนั่งที่ตรงกลางสะพานขอม
โอ้
ดวงอาทิตย์จะส่องตรงหน้าท่านพอดี
โอ
อันนี้กล้าท้าเลยครับ
้ เออ
ดวงอาทิตย์จะทำ
อืมอืม
มุมกวาด
อืม
115องศา
ครับผม
มุมกวาด115องศาคืออะไรครับถ้าท่านชูมือไปทางทิศเหนือแท้
ที่เหนือที่เหนือ
นั่นคือ 0องศา
ครับผม
ท่านกวาดมาเป็นมุมฉากนั่นคือ90 แล้วท่านเลยไป25องศา
ครับ ครับ
นั่นคือ115ครับ
ครับผม
ฉะนั้นสะพานขอมเนี่ย จึงทำมุมกวาดจากทิศเหนือ0องศา
ครับ
ไป115องศา
อืม
เลยทำให้สะพานขอมนั้นกับถนนสายเข้าเมืองครับ
ครับผม
ดวงอาทิตย์จะส่องตรงตอนเช้า
อื
เห็นไหมครับ
ม
ถ้าท่านถามว่า เขาเจตนาทำอย่างนั้นหรืออันนี้ผมตอบไม่ถูก
อืม
แต่ว่าผมได้ข้อมูลนี้ ต้อง อ่านบันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับผม
ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คนแรกของประเทศไทยครับ
ครับผม
ท่านเสด็จมาตรวจราชการเมื่อเดือนมกราคมพุทธศักราช 2449 ท่านบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครับ
อืม ครับผม
ว่าถนนขอมทำดูดี
สนุกของ
แล้วท่านก็ยังบันทึกไว้ว่าเป็นถนนที่ไปถึงนารายณ์เจงเวง
อื
แล้วนารายณ์เจงเวงก็เป็นวิสุวัตเหมือนกับปราสาทภูเพกก็คือกลางวันเท่ากับกลางคืน
ม ครับผม ครับผม
แต่ถนนสายนี้เนี่ย ท่านบอกว่าเป็นถนนขอม
อืม
แล้วก็มีสะพานขอม
อืม
ดังนั้นพอท่าน บันทึกไว้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยต้องไปพิสูจน์ครับว่า แนวของสะพานขอมและถนนเนี่ยหันหน้าไปทิศไหน
อืม
พอวาง GPS ปุ๊บเนี่ย ผมโอ้โหใจมาครับเห็นตัวเลข 115 องศาขึ้นมาในคอมพิวเตอร์
ครับ
หรือในสมาร์ทโฟน
ครับผม
แต่ว่าตอนที่ผมไปทำเนี่ยมัน2 ปีที่แล้วผมอยู่ในต่างประเทศก็เลยไม่รู้จะพิสูจน์ยังไง
อืม ครับผม
ปีนี้ผมกลับมาที่นี่ ตรงนี้พอดี ก็เลยตื่นตั้งแต่
ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า
ตื่นตั้งแต่ตี 5เพราะว่า 6 โมงต้องถึงแล้วนะ
โอ้ โอ้ครับผม
นั้นต้องตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วผมก็มาถ่ายภาพตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นจนดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มีประจักษ์พยานก็คือกองถ่ายทำลุยผ่านเลนเห็นไหมครับ
ครับผม อืม อืม ครับผม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็แสดงว่าสะพานขอมมีนัยยะสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญ
อืม
ทางดาราศาสตร์แล้วก็เหมายันนั้นอยู่ในปฏิทินขอมครับ
อืม อืมครับ
ปฏิทินขอมเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกับปฏิทินสากลที่ทุกท่านใช้อยู่ในทุกวันนี้
ครับผม
ปฏิทินสากลนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์สังเกตไหมครับว่า
อืม
วันพี่เนี่ยจะไม่ได้ตรงกับวันที่1 จะเป็น21มั่ง23มั่ง
ครับ ครับผม
แต่ปฏิทินขอมนั้นคือปฏิทินมหาศักราช
ครับผม
วันเหมายันนั้นตรงกับวันที่1ของเดือนของเขาครับ
อืม
แล้วเขาใช้ราศีเขาใช้จักรราศีเป็นตัวจับ
อืม
เช่นสมมติว่าวันที่เป็นวสันตวิสุวัตคือวันที่1ของเดือนใจตระเห็นไหมครับนั้นขึ้นเป็นวันที่1หมด
ครับผม
นั้น สะพานขอมจึงมีนัยสำคัญถ้าท่านจะถามว่า
อืม
เขาเจตนาหรือไม่ตรงนี้ผมไม่สามารถจะตอบได้แต่ผมมีข้อสังเกตให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปคิดเอาเองนี้ครับว่าขอมเนี่ยเขาเป็นชนชาติที่เจริญแล้ว
อืม อืม ครับผม
มีเทคโนโลยีทุกอย่างเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ทำเพื่อความเล่นๆ
ครับผม
เขาไม่ได้ทำเหมือนกับเด็กไปสร้างนู่นสร้างนี่
ครับผม
เขามีเจตนาเพราะว่าอะไรครับการสร้างแต่ละสิ่งนั้นเนี่ยไม่ใช่ง่าย
อืม
ต้องไปขนหินหนักเป็นตันๆมา
อืม
ฉะนั้น ผู้วางแบบเนี่ยจะต้องวางแนวให้ถูกต้อง
อืม
แล้วก็เขาคงต้องมีนัยยะสำคัญอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะนั่ง
ครับผม
time machine กลับไปสัมภาษณ์ บรรพชนเมื่อพันปีที่แล้วได้แต่เราดูจากผลของเขาครับ
อืมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเจตนาเนี่ย เดี๋ยวนี้กฎหมายเขายังชี้คำว่าอะไรกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ใช่ใช่
ก็คือดูจาก ผลที่เกิดขึ้น
ผลงานดูผลงานอืม
ผลงาน ถ้าเจตนาเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมก็จะเดาว่า บรรพชน ยุคนั้นที่เขาสร้างสะพานขอมน่าจะต้องมีเจตนาอันสำคัญ
อืมครับ
และตรงกับเหมายัน
ครับ
คราวนี้ ท่านบ่าวคำเลาะอาจจะถามผมว่าแล้วเหมายันมาเกี่ยวอะไรกับคนสกลนคร
แล้วมันสำคัญยังไงมันจะเอาประโยชน์อะไรกับคำว่าเหมายัน
สำคัญยังไง ครับ
และสะพานขอมนี้
มีอยู่อย่างนี้ครับ ถ้าท่านไปที่ปราสาทนครวัดในผมต้องอิงปราสาทนครวัดเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย
อืม อืม
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาณาจักรขอม
ครับผม
แล้วเมืองหลวงเมืองหลักๆเนี่ยเขาอยู่ที่เสียมราชหรือภาษาอังกฤษออกเสียงว่าเสียมเรียบถ้าท่านไปที่นครวัดในวันนี้เลยนะไปวันนี้เลย
ครับผม ครับผม
ซึ่งผมให้ไกด์ทัวร์ไปถ่ายรูปส่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าท่านไปที่ตรงนั้นเนี่ยให้บ่าวคำเลาะเดินเข้าไปที่ระเบียงคดด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้
อืม ครับผม
แล้วให้รอเวลาอาทิตย์อัสดง
อืม
ประมาณสัก5 โมงกว่า
ครับผม
ๆท่านจะเห็น เขาเรียกว่ารูปนูนสลักนูนต่ำ
ครับผม
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า bas relief
ครับผม
ตรงระเบียงคดตรงนั้นเนี่ยยาวเป็นหลายสิบเมตรนะ
โอ้
เขาจารึกเรื่องราวของมหาสงครามเขาเรียกว่ามหาภารตะสงคราม
ครับผม
เป็นการรบกันระหว่างพี่น้องสองตระกูล
อืม
ในเรื่องนั้นเนี่ย เป็นเรื่องมหากาพย์ใหญ่ของอินเดียครับเขาเรียกว่ามหาบารัตหรือคนไทยเรียกว่าสงครามมหาภารตะ
อืม ครับผม
แล้วในเรื่องนั้นเนี่ย มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ที่ภาษาสันสกฤตออกเสียงว่าบิสมาแต่คนไทยออกเสียงว่าพีมะ
มิสมา พีมะ
เป็นท่านเดียวกัน
พีมะ อืม
บิสมาหรือท่านพีมะเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่ของคู่กรณี
ครับ
แต่ว่าโดย จำยอมท่านก็ต้องเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพระกฤษณะไปเข้าข้างซะแล้ว
อืม ครับผม
ท่านก็เลยต้องอยู่อีกฝ่ายหนึ่งถ้าไม่งั้นก็เป็นการอะไรเหลื่อมล้ำกัน
อ่า
เพราะว่าพระกฤษณะเนี่ยไปเข้าข้างพระอรชุน
อ่าครับ
พระอรชุนพื้นแม่ทัพของฝ่ายหนึ่ง
อ่าฮะ
ท่านบิสมาหรือท่านพีมะก็เลยจำเป็นต้องไปเข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่ง
อืมครับ
คราวนี้ ท่านพีมะเนี่ยท่านเป็นลูกแม่น้ำคงคาครับ
อืมอืม
การที่เป็นลูกแม่น้ำคงคาเนี่ยไม่มีใครสามารถฆ่าท่านได้
มีพลังพิเศษ
ยิงยังไงท่านก็ไม่ตาย
<laughs> อ๋อ
ถ้าท่านจะตายท่านขอตายเองถ้าท่านบอกว่าไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตาย
อืม ครับ
คราวนี้ การรบกันระหว่างสองพี่น้องเนี่ย คนตายเป็นไม่รู้เยอะแยะมาก ท่านพีมะเนี่ยท่านเป็นผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย
อืม
ก็เกิดความเศร้าใจว่าพี่น้องมาฆ่ากันแบบนี้เนี่ย
อืม
เพื่อหลงไหลในอำนาจเนี่ย
ครับ
มันจะดีหรือท่านเลยต้องไปคิดท่านก็ไปคิดอยู่หลายวันนะจนในที่สุดท่านคิดได้ครับ
อืม อืมฮึ
ท่านไปกระซิบกับพระอรชุน
ครับ
และพระกฤษณะ
ครับผม
เพราะว่าท่านก็เป็นเทพเหมือนกันก็พูดกันรู้เรื่องบอกเอาอย่างนี้ท่านกฤษณะท่านอรชุน
ครับ ครับผม
เรามายุติสงครามโดยข้าพเจ้ายอมตาย
อืม
ยอมตายคนเดียวเลยดีกว่า
ครับผม
ยอมยังไง บอกรุ่งเช้าขึ้นนะให้พระอรชุนเนี่ย
ยิงเหรอ
ออกเอาม้าศึกออกมา
อ่าครับ
ข้าพเจ้าก็จะเอาม้าศึกออกมาท่านยิงมาเลย
อืม
เพราะปกติถ้าวันก่อนๆเนี่ยใครยิงไปท่านเอาดาบปัดธนูหล่นหมด
อ่า อ่า
แต่วันนี้ไม่ปัดครับ
อ่า
แอนอกรับอย่างดีเลย
ปล่อยเลย
เดี๋ยวดูในภาพที่อินเสิร์ตนะท่านแอนอกรับเลยธนูเนี่ยมาโดนท่านเนี่ยเป็นร้อยๆไม่รู้นับไม่ถ้วน
อืม อืม
แต่มีคำว่าแต่ครับวันที่ท่านโดนธนูเนี่ยท่านยังไม่ตายท่านบอกว่าท่านจะยอมถอดวิญญาณต่อเมื่อถึงวันเหมายัน
เหมายัน
ครับ
อืม
แต่ว่าในภาษาสันสกฤตเนี่ยเขาอธิบายว่าอุตรยานาอุตรยานานั้นเป็นภาษาสันสกฤตหมายความว่าดวงอาทิตย์จะหยุดแล้วก็จะเคลื่อนกลับทางทิศเหนือ
อืม อ๋อ
อุตระนี่แปลว่า north
ครับ
คนไทยถึงเรียกอุตรประเทศแปลว่า north
อืม
ยานาแปลว่าเดินยาตรา
อืม
ผมเป็นนักเรียนเก่าอินเดียนะเข้าใจภาษาสันสกฤตอุตรยานาก็คือ
อืม เดินกลับมา
ดวงอาทิตย์จะหยุดที่ขอบสุดทางทิศใต้แล้วก็กลับนั่นคือวันเหมายันครับ
แล้วก็ ค่อยๆกลับมา อืม
ฉะนั้นในวันเหมายันเนี่ย ก็จะเป็นรูปสลักที่มีดวงอาทิตย์ตอน7นาฬิกาตอนเย็นนะ
อืม
ตอนเย็นแล้วเนี่ย
ครับ
ดวงอาทิตย์จะส่องตรงเข้ากับรู
รูปสลักอันนี้
ปสลักที่ท่านภีมะเนี่ย
อืม
นอนตายอยู่บนหาธนูเห็นไหมครับว่าชาวขอมผู้สร้างปราสาทนครวัด
อืม อืม
รู้เรื่องนี้อย่างดีแล้วก็รู้ด้วยว่ามีความเกี่ยวข้องกับวันเหมายัน เห็นไหมครับ
พี่สันกำลังจะบอกว่า
นั้น
สะพานขอมที่สกลนครก็อิงนิยายอันเดียวกัน
อิงอันเดียว ก็ แนวออกมาตรงกัน
ก็มันออกมา 115องศา
คือ ผมไม่มีหลักฐานว่าจะอิงขนาดไหนแต่ว่าในเมื่อผลออกมาเหมือนกัน
อืม
แล้ววันนี้สำคัญอย่างไรวันนี้คือวันสันติภาพครับ
อืม
พี่น้องเลิกรบกันพอท่านภีมะ
อ๋อ
ท่านสละชีวิตตูมเนี่ย พี่น้องบอกพอแล้วไม่รบกันอีกแล้วเพราะว่าไม่รู้จะรบไปเพื่ออะไร
อืม อืม อืม
เพราะถ้ารบกันเนี่ยก็เป็นการเอาเปรียบเพราะว่าแม่ทัพใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งยอมสละชีวิตไปแล้ว
ครับผม
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งคือคนโบราณคือสังเกตไหมครับ แนวคิดของคนโบราณเนี่ยถ้าแม่ทัพเสียชีวิตจะหยุด
เลิกเลย
จะเลิกเลยท่านสังเกตไหมการรบของสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่เอาเปรียบกันถ้าแม่ทัพอีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยยกทัพกลับเลยคือจบแล้ว
อืม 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 อืม
ฉะนั้นวันนี้เหมายันความสำคัญก็คือเป็นวันสันติภาพ
วันเสรี วันสันติภาพ
นั้น สะพานขอมของชาวสกลนครเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่ง
สกลนคร
peaceful สันติภาพ
สะพานแห่งสันติภาพ
ใช่ครับ
ในประเทศไทยนี่มีสะพานแบบนี้ไหม
ไม่มีครับผมดู
อ่า
กรมศิลปากรเนี่ยขึ้นทะเบียนสะพานขอมของเราไว้เมื่อปี
อืม
2478 เขามาสำรวจเนี่ยเมื่อปี
ครับผม
2476 พร้อมกับสำรวจปราสาทภูเพกพร้อมกับพระธาตุนารายณ์เจงเวงแล้วก็สะพานขอม
อืม อืม คุณสมางมาด้วย
หัวหน้าก็ชื่อคุณสำอาง เสร็จแล้วเนี่ยไปออกเป็นเขาเรียกว่าพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ประกาศเป็นโบราณสถานปี 2478 สะพานขอมก็เลยอยู่ตั้งนั้นมาแต่ว่า
ครับ อื ม
เรื่องราวที่เป็นสารบบ ที่โผล่ขึ้นมาในหน้าประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ
อืม
2449 โดยภาพถ่ายกับบันทึกของท่านสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับ
ครับผม อืม ครับ คนสกลนครถ้าเข้าใจเรื่องที่พี่สันเล่ามานี้นะว่ามันพาดพิงไปถึงโน้นประเทศอยู่เสียมเรียบของปราสาทนครวัดเนี่ย งั้นสะพานขอมของสกลนครก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะเนี่ย
ไม่แพ้ครับแล้วก็เชิญชวนอย่างนี้ว่า
อ่า
ดวงอาทิตย์เนี่ย จะหยุดนิ่งอยู่ในจุดเนี้ยจนถึงวันปีใหม่
จากนี้ไป
ครับ
10 วันเนี้ย
10 วันครับนี่คือเหตุผลทำไมฝรั่งเนี่ยจึงเรียกวันนี้ว่า
อืม อืม
Winter Solstice ไม่ใช่ Winter อย่างเดียวนะเขามีคำว่า
อ๋อ ครับ
Solstice
ครับ
Solstice เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ที่ยืมภาษาลาตินมาใช้
อืมครับ
เป็นคำสมาสสองคำครับ Sol เนี่ยแปลว่าโซล่าแปลว่าดวงอาทิตย์
ครับ ครับ ครับผม
Stice เนี่ยมาจากคำว่าหยุดนิ่ง
สิ อยู่
ภาษาอังกฤษทุกวันนี้ใช้คำว่า stand still
อืม
แต่ stand still เนี่ยภาษาลาตินก็ใช้คำว่า stis ก็คือหยุดนิ่ง
อื ม
ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยจะไปหยุดนิ่งที่ทิศใต้เป็นเวลานานทีเดียว
อืม
เห็นไหมครับ ฉะนั้นภาษาอังกฤษถึงใช้คำว่า
10 วัน
winter solstice
อืม
ไม่ใช่ winter อย่างเดียวนั้นก็จะขอท้าทายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่าถ้าปีใหม่หรือวันที่30ธันวาคมหรือวันนี้ตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไป
อีก9 วันเนี่ย <laughs> เออ
ท่านอยากจะรับพลังและต้องการพิสูจน์ว่าดวงอาทิตย์กับสะพานขอมตรงจริงหรือไม่
อืม
ให้ท่านไปยืนอยู่ตรงนั้นตอน6 โมงเช้าครับ
ครับผม
แล้วดวงอาทิตย์จะขึ้นและเห็นชัดเจนเนี่ย
อ
ประมาณ 6 โมงครึ่งและที่จะถ่ายรูปสวยที่สุดคือ6
ืม
โมงกับ44 นาที
โอ้สวยมากสวยมาก
จะสวยมากครับ
อืม
อันนั้น ดวงอาทิตย์จะขึ้นค่อยๆขึ้นนะแล้วก็จะมีพุ่มไม้เนี่ยมาบังแต่ก็เอาแล้วครับเราก็ไม่ว่ากันเพราะต้นไม้ก็คือต้นไม้
อืม
แต่พอรอสักครู่เนี่ยดวงแสงอาทิตย์จะจ้าแล้วก็ตรงกับ กึ่งกลางของสะพานขอมเปรียบเลย
อืมครับผม
ตรงนี้เป็นภาพที่มีพลังเมื่อเช้านี้ให้บ่าวคำเลาะ ลองไปทดสอบนั่งรับพลังแล้วทำท่าอย่างนี้นะ
โอ้
ก็เป็นท่าที่สวยงาม
เออ
ฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ของสะพานขอมครับ